พาชมเส้นทางชนบทสวีเดน ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากเมืองของเราซึ่งเป็นหนึ่งจังหวัดในประเทศสวีเดน จังหวัดเล็กๆ ก็เรียกว่าเป็นบ้านนอกสวีเดนได้เลยค่ะ จากโอเรียงเขตวัมแลนด์สวีเดน เรากำลังจะเดินทางไปที่เมือง Åmål เมืองชายฝั่งติดทะเลสาบในเขต Västergötland เรียกว่าเดินทางข้ามภูมิภาคแต่ยังเป็นจังหวัดเล็กๆ ชนบทสวีเดนเช่นกันค่ะ รับชมเส้นทางตลอดเส้นทางจะเป็นไร่นาของเกษตรกร ในมุมชนบทสวีเดนกิจกรรมในหน้าร้อนนะคะ การเห็นเรือวิ่งบนถนนเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบล่องเรือก็จะลากเรือแบบนี้ไปลงที่ทะเลสาบ เราก็จะเห็นอยู่ตามท้องถนนได้เก็บภาพมาให้ทุกคนได้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองตัวเมืองของ Åmål นะคะ เป็นเมืองเล็กๆในเขต Det är Värmland och Västra.
Mm.
Det här är Värmland och Västra.
Västra Götaland.
Västra อยู่ในเขต Västra Götaland นะคะ ซึ่งเป็นเขตเดียวกันกับโกเทนเบิร์กค่ะทุกคน เรียกว่าเรามาคนละภูมิภาคกับบ้านที่เราอยู่นะคะ ก็จะเห็นความสวยงามแปลกตาของชนบทสวีเดนอีกมุมหนึ่ง ติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะคะ พาชมตัวเมืองนะคะ ทุกคนนี่ตัวเมืองแล้วนะ บ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานเต็มที่นะคะ คลิปนี้ถ่ายทำในเดือนมิถุนายนค่ะ วันนี้อุณหภูมิ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบ องศานะคะ เรียกว่าอากาศดีมากๆ นี่บ้านในแบบสวีเดนจ้า โอ้ my birthday tretton. Oh, you too?
Yeah, in January.
Wow, we are tretton. Lucky number. เรามาเจอบ้านหมายเลขสิบสามตรงกับวันเกิดของดิฉันนะคะ เพื่อนก็เกิดวันที่สิบสามเหมือนกันค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ได้เดินชมบ้านชนบทนะคะ น่ารักมาก
Nobody live here.
ฟรี
I think so. You see the grass?
Yeah, longer. ไม่น่าจะมีคนอยู่ที่บ้านหลังนี้ หญ้าสูงมาก น่าอยู่มากเลยค่ะ Very nice. โอ้ Local. It's so nice. Wow.
Right
<laughs> Do you need some apartment? Yeah, nice flower. Yeah. Big house. And now we are in Riverside. Wow. สวยมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เงียบสงบมากๆเลย นี่คือชนบทสวีเดนของแท้ แต่เมืองนี้ราคาที่อยู่อาศัยนะคะ จะแพงกว่าที่เราอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเขามีท่าเรือที่เป็นกิจกรรมหน้าร้อนที่คนสวีเดนนอร์เวย์ชอบมากเลยนะคะ ก็คือล่องเรือในแม่น้ำค่ะ อเพอพาร์ตเมนต์ น่าอยู่มากทุกคน มองเห็นแม่น้ำนะคะ ตรงนี้คือเรียกว่าริมแม่น้ำ อีกฟากหนึ่งคือแม่น้ำ เดี๋ยวใส่ชื่อไว้ให้นะคะทุกคน นี่คือเมือง Åmål นะคะ Oh, so quiet.
Huh?
So quiet. Bara min prata. Annat är ta lugnt. บรรยากาศคือเงียบสงบมากค่ะ
เงียบสงบมากๆ
ต้องแอบกัดตัวเองก่อนที่สามีจะกัดเรานะคะ บอกว่าเงียบสงบมาก มีแต่ฉันที่พูดอยู่คนเดียว ดูบรรยากาศกันทุกคน นี่คือดอกสเมอร์ ดอกเล็กๆ ดอกเนยนะคะ น่ารักมาก
เดินเล่นชิลๆริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่เปิดนะคะ หรือว่าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ด้านหลังก็ร้านอาหารค่ะทุกคน สำหรับคนที่แบบมีโอกาสมาเที่ยวสวีเดนชิลๆเนาะ บรรยากาศแบบดีมาก สวยมากเลยค่ะ
ชอบบ้านหลังนี้มาก หันหน้าเข้าสู่ทะเลสาบนะคะ มีระเบียงอยู่ด้านบน ก็แซวคุณสามีค่ะว่าเธอนี่แหละบ้านในฉันในฝันของฉันเอง น่าอยู่ไหมคะทุกคน
สวยนะ สามีบอกว่า โอ้โห บ้านหลังนี้ วันบอกว่าชอบมากค่ะ เขาเลยบอกว่างานเยอะนะเธอ ดูสิ หน้าต่างเยอะมาก สามีชอบแซวนะคะ เวลาเราเห็นบ้านในฝันของเรา แค่ฝันทุกคนไม่ได้อยากได้นะคะ เรารู้สถานะของเรา แต่ว่าน่าอยู่เนาะ น่ารักมากเลย ไปค่ะทุกคน พาทุกคนมาดูอพาร์ตเมนต์ในฝันของเรา ทีแรกเราว่าจะซื้อที่นี่นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปมันเมื่อหลายปีก่อน ที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์สีขาวค่ะทุกคน ปรากฏว่าพอเรามาปีนี้ เขาเปลี่ยนสีจ้าทุกคนจ๋า นี่แต่ว่าน่าอยู่มากเลยค่ะ ราคาเท่าอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เลยนะคะ น่ารักมาก น่าอยู่มาก แต่ก็เปลี่ยนสี น่าอยู่ไหมคะว้าว Sit here. เราเจอที่นั่งแล้วค่ะ มีสวนสาธารณะกลางเมืองค่ะทุกคน แล้วก็มุมนั้น โอ้โห full with flower ดอกไม้เต็มเลย มุมนี้เงียบสงบมากโอ้ย มุมนี้สวยวิวหลักร้อย หลักล้าน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปนะคะ สวยมาก มีดอกไม้หลากหลายชนิดค่ะ ร่วงโรยไปแล้วด้วยนะ เหมือนเรามาช้า กุหลาบพันปีสีขาว สายพันธุ์นี้จะบานเร็วร่วงเร็วค่ะทุกคน ดอกอะไรสีชมพูเข้มมาก มองไกลๆเหมือนดอกเฟื่องฟ้าบ้านเราเลยนะคะ อ๋อ ดอกกุหลาบพันปีเช่นกันค่ะทุกคน ว้าว สวยแบบเข้มมาก แล้วก็มีกุหลาบพันปีสีแดง แดงแบบเข้มมากเช่นกันค่ะ สวยมากๆเลย สีม่วงอ่อนๆ สวยมากค่ะทุกคน เป็นแบบต้นใหญ่มาก เหมือนที่ตั้งใจจะพาทุกคนไปดูที่ออสโล แต่เราได้ดูที่สวีเดนก่อนเลยนะคะ สวยมากแม่ ฟินอีกแล้ว ดอกไม้สวยทุกดอก วันนี้มากับเพื่อนเอลิซานะคะ ซึ่ง <laughs> ทั้งสามีและเอเอลิซารู้เลยว่าพอวันเจอดอกไม้ สามีนั่งรอเลยค่ะ จบ ไม่ต้องไปไหนละ เพราะวันจะเดินอยู่ในดงกล้วย เอ่อ ดงดอกไม้สัก <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง ทุกคนสวยมาก แม่ สวยมากเลยค่ะ ว้าว ไปค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะที่มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ เอลิซา do you need to have picture with the flower? <laughs> Only me. <laughs> Enjoy with every flower. So beautiful. เราไปชมบรรยากาศรอบข้างกันบ้างค่ะ นี่ มีน้ำไหลแบบ อืม so chill out here. Wow. You eat every fish done? <laughs> It's cool.
Jeg så en kvinne, hun vasker ut. Hun er trött, mycket trött. อืม เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน ชิลไหม เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็จะพาทุกคนเดินรอบๆเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งที่นี่คือ Åmål ค่ะ เป็นเมืองพักร้อนสำหรับคนที่แบบ ชอบบรรยากาศเงียบสงบนะคะ มีอพาร์ตเมนต์ มีโรงแรมให้เช่า ริมแม่น้ำเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งริมแม่น้ำกันค่ะ พาทุกคนเดินมาชมบรรยากาศแถวท่าเรือนะคะ ทุกเมืองที่มี แม่น้ำแบบนี้ ที่สวีเดนก็จะมีเรือพาทัวร์พาเที่ยว ก็จะไปติดต่อซื้อตั๋วแบบนั้นนะคะ ร้านอาหารแล้วก็มีท่าเรือก็จะมีเวลาของเรือออกค่ะ จะเป็นบางช่วงและบางวันเท่านั้นนะคะ ส่วนชีวิตคนสวีเดนส่วนหนึ่งเขาก็จะชอบมีเรือแบบนี้ในช่วงหน้าร้อน ล่องเรือไปตามแม่น้ำเมืองต่างๆ แล้วก็จอดนอนค้างคืน ไปเรื่อยๆ ก็ เป็นชีวิตที่เงียบสงบน่าอยู่อีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ท่าเรือใหญ่มาก กลิ่นกุหลาบป่าหอมมากทุกคน นี่คือกุหลาบป่านะ กลิ่นหอมมาก so smell good.
There's a smell.
Mm, smell. What is this looking for? Maybe they work from church, maybe. แลกรู้ว่า อันนี้เป็นต้นจัสมิน มะลิฝรั่งนะคะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูดอกใกล้ๆ
นี่คือดอกมะลิฝรั่งสีชมพูนะคะ Pink Jasmine จะมีกลิ่นอ่อนๆแบบต้องดมเลยค่ะ ก็เรียกว่าไม่มีกลิ่นไม่หอมเลยนั่นเองนะคะทุกคน เกิดอยู่ใน สถานที่ตึกแดงแบบนี้สวยมากมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ เจอดอกไม้ตรงไหนก็หยุดพาทุกคนได้ชมนะคะ เรียกว่ามาเดินชมเมืองจริงๆค่ะ ชอบมากเลย วันนี้ก็เป็นวันหยุดหนึ่งวันของเรา พาเพื่อนชาวฝรั่งเศสมาด้วยนะคะ
อืม smell good. Smell? I get some smell. หอมค่ะทุกคน อืม
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน